สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดนครพนม วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนครพนมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงมหาวิทยาลัยนครพนมอำเภอเมืองนครพนมจังหวัดนครพนม ในการนี้พระราชทานปริญญากิตติศักดิ์แด่พระสงฆ์สองรูปพระราชทานรางวัลเข็มเชิดชูเกียรติพระธาตุพนมแด่พระสงฆ์หนึ่งรูปพระราชทานปริญญาบัตรแด่พระสงฆ์ที่สำเร็จการศึกษาห้ารูป ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้สภามหาวิทยาลัยนครพนมมีมติขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการจัดการและนวัตกรรมดิจิทัลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาพยาบาลศาสตร์แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีผู้ทรงคุณวุฒิที่ได้รับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์สองคนผู้ได้รับพระราชทานรางวัลเข็มเชิดชูเกียรติพระธาตุพนมสี่คนและมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาดุษฎีบัณฑิตปริญญามหาบัณฑิตประกาศนียบัตรบัณฑิตและปริญญาบัณฑิตจากคณะวิทยาลัยต่างๆรวม หนึ่งพันห้าร้อยห้า คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่า ในโอกาสที่บัณฑิตจะได้ออกไปดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพการงานข้าพเจ้าขอเชิญพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเกี่ยวกับคุณธรรมสำคัญประการหนึ่งซึ่งจะช่วยกำกับประคับประคองชีวิตและการปฏิบัติทุกอย่างให้เป็นไปในทางที่ถูกต้อง คุณธรรมข้อนั้นคือสติหรือความรู้สึกระลึกได้ว่าอะไรเป็นอะไร ครั้งนั้นได้พระราชทานพระบรมราโชวาทไว้ว่า ก่อนที่บุคคลจะทำจะพูดหรือแม้แต่จะคิดเรื่องต่างๆสติหรือความรู้สึกระลึกได้นั้นจะทำให้หยุดคิดว่าสิ่งที่จะทำนั้นผิดชอบชั่วดีอย่างไร จะมีผลเสียหายหรือเป็นประโยชน์อย่างไรต่อไปในระยะยาว เมื่อบุคคลคิดได้ก็จะสามารถตัดสินการกระทำของตนได้ถูกต้องแล้วก็จะกระทำแต่เฉพาะสิ่งที่สุจริตที่มีประโยชน์อันยั่งยืนไม่กระทำสิ่งที่จะเป็นความผิดเสียหายทั้งแก่ตนและส่วนรวม ความมีสตินั้นจะช่วยให้สามารถศึกษาทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างละเอียดประณีต และเมื่อจะศึกษาสิ่งใดก็จะพิจารณากลั่นกรองสิ่งที่ไม่ใช่ความถูกต้องแท้จริงออกซะก่อนเพื่อให้ได้มาแต่เนื้อแท้ที่ปราศจากโทษ บัณฑิตทั้งปวงผู้หวังความมั่นคงปลอดภัยทั้งของตนของชาติบ้านเมืองเมื่อจะทำการงานใดๆที่สำคัญควรอย่างยิ่งที่จะหยุดคิดสักหน่อยก่อนทุกครั้งแล้วท่านจะไม่ต้องประสบกับความผิดหวังและผิดพลาดในชีวิต จึงขอให้บัณฑิตทุกคนน้อมนำพระบรมราโชวาทที่ได้เชิญมานี้ไปพิจารณาฝึกตนให้เป็นผู้มีสติรู้ตัวอยู่เสมอ เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปวัดศรีชมพูตำบลนางัวอำเภอนาว่า ทรงประกอบพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและยกฉัตรพระธาตุเจดีย์สีชมพูสถิต พระครูพิพัฒน์สิริคุณหรือหลวงปู่คำไหลปริสุทธโธเจ้าอาวาสวัดศรีชมพูมีดำริจัดสร้างพระธาตุเจดีย์สีชมพูสถิตขึ้นเพื่อเป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นศูนย์รวมจิตใจของพระภิกษุสามเณรพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย พระธาตุเจดีย์สีชมพูสถิตมีลักษณะรูปทรงแปดเหลี่ยม เส้นผ่าศูนย์กลางฐานกว้าง สิบสาม เมตรสูง สามสิบเจ็ด เมตรประดับลวดลายปูนปั้นมีพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผู้มีจิตศรัทธาและพุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันบริจาคทองคำรวม สามสิบ บาทเป็นพุทธบูชา รวมทั้งได้รับพระกรุณาธิคุณจากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ประธานพระบรมสารีริกธาตุเพื่อบรรจุไว้ในพระธาตุเจดีย์ดังกล่าวพร้อมทั้งประทานนามพระธาตุเจดีย์ว่าพระธาตุเจดีย์สีชมพูสถิต วัดศรีชมพูตั้งขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด สังกัดคณะสงฆ์มหานิกายเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างที่มีผลงานดีเด่นของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ พระครูพิพัฒน์สิริคุณหลวงปู่คำไหลปริสุทธโธได้จัดตั้งโรงเรียนพระปริยัติธรรมสำหรับพระภิกษุสามเณรสร้างศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์และศูนย์หัตถกรรมพื้นบ้านรวมถึงอาคารพิพิธภัณฑ์วัตถุโบราณแสดงเครื่องอัฐบริขารและสิ่งของที่ประชาชนนำไปถวายเพื่อให้นักเรียนและผู้สนใจได้เยี่ยมชมเป็นความรู้ จากนั้นทรงพระดำเนินไปอาคารโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาวัดศรีชมพูทอดพระเนตรโครงงานของสามเณรนักเรียนโรงเรียนพระปริยัติธรรมจำนวนห้าแห่งจากเก้าแห่งในจังหวัดนครพนมที่เสริมสร้างความรู้ตามกลุ่มสาระวิชาและประยุกต์ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันเป็นความรู้สร้างอาชีพสร้างรายได้หลังลาสิกขาอาทิโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาวัดศรีชมพูจัดทำโครงงานการทำลูกประคบสมุนไพรเพื่อศึกษาสมุนไพรที่ใช้เป็นส่วนผสมรวมทั้งทดลองพัฒนาสูตรเช่นเดียวกับโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดดารารามศึกษาโครงงานเรื่องถุงหอมสมุนไพรที่พัฒนาความคงทนของกลิ่นตลอดจนรูปแบบบรรจุภัณฑ์ให้เหมาะสม ส่วนโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดศรีหนาถวิทยานำความรู้ด้านปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาสร้างความรู้จากโครงงานเศรษฐกิจพอเพียงเพื่ออาหารกลางวันด้วยการส่งเสริมการเพาะเห็ดนางรมและเห็ดนางฟ้า ด้านกิจกรรมวิชาการของโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดธาตุประสิทธิ์คิดพัฒนาทักษะทางวิชาการต่างๆ ส่วนโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดมหาธาตุส่งเสริมให้เกิดความศึกษาเรียนรู้ถ่ายทอดหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาตลอดจนปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้แก่เยาวชนด้วยการจัดการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะ โครงการต่างๆนี้ช่วยเสริมสร้างให้สามเณรนักเรียนได้ศึกษาค้นคว้าเกิดการจดจำและเป็นความรู้ที่ยั่งยืน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงราย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีนายกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน หนึ่งพัน ถุงไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอซึ่งเป็นตัวแทนราษฎรเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงรายต่อไป และมอบแก่ราษฎรอำเภอแม่ลาวที่อาคารตลาดกลางเทศบาลตำบลป่าก่อดำอำเภอแม่ลาวเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรที่ประสบวาตภัยและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ ในการนี้องคมนตรีได้ลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่ตำบลจองหมอแก้วอำเภอแม่ลาวจำนวนสามครอบครัวซึ่งเป็นผู้สูงอายุต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นที่ได้รับพระราชทานพระมหากรุณา องคมนตรีได้พูดคุยให้กำลังใจและขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องรวมทั้งจิตอาสาพระราชทานในการให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างรวดเร็ว องคมนตรีได้ร่วมประชุมติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดวาตภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงราย มีผู้ว่าราชการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม องคมนตรีกล่าวให้ทุกส่วนราชการยึดหลักการปฏิบัติหน้าที่ด้วยการประสานความร่วมมือ น้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการให้ความช่วยเหลือราษฎรด้วยความรวดเร็ว ทั่วถึงและไม่ซ้ำซ้อน กับขอให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเร่งรัดและติดตามการซ่อมแซมบ้านเรือนราษฎร โรงเรียน และวัดดอนจันทร์ที่ได้รับความเสียหาย เพื่อให้พระภิกษุสงฆ์และราษฎรใช้ประกอบศาสนกิจได้ต่อไป จังหวัดเชียงรายเกิดเหตุวาตภัยจากอิทธิพลพายุฤดูร้อนและร่องลมมรสุมพัดผ่าน เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บ้านเรือนราษฎร วัดโรงเรียนและพื้นที่ทางการเกษตรเสียหาย และได้รับผลกระทบใน แปด อำเภอ ยี่สิบห้า ตำบล หนึ่งร้อยสี่สิบ หมู่บ้านราษฎรบาดเจ็บ สาม ราย และเดือดร้อน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ครัวเรือน พื้นที่การเกษตร สามสิบห้า ไร่ จังหวัดเชียงรายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งสำรวจและช่วยเหลือราษฎร เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น เพื่อให้กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติสุขโดยเร็ว รองประธานคณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริเป็นประธานในพิธีมอบทุนเพื่อเสริมสร้างคนต้นแบบจากกรมราชทัณฑ์และกรมคุมประพฤติ ที่อาคารกระทรวงยุติธรรม พลอากาศเอกสมคิดสุขบาง กรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์ สมเด็จพระเจ้า ลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาและรองประธานคณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา เป็นประธานในพิธีมอบทุนเพื่อเสริมสร้างคนต้นแบบจากกรมราชทัณฑ์และกรมคุมประพฤติ ภายใต้โครงการกำลังใจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แก่อธิบดีกรมคุมประพฤติและอธิบดีกรมราชทัณฑ์เพื่อนำไปมอบให้แก่ผู้ถูกคุมประพฤติและผู้พ้นโทษที่ประสงค์ขอรับทุนจากกองทุนกำลังใจเพื่อนำไปเป็นเงินทุนในการประกอบอาชีพต่อไป ซึ่งผู้ขอรับทุนเป็นผู้กระทำผิดในคดีทั่วไป เช่นลักทรัพย์และอื่นๆ ที่ไม่ใช่คดียาเสพติด เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและให้โอกาสแก่ผู้พ้นโทษ ได้ใช้เป็นทุนตั้งต้นในการเปลี่ยนแปลงตนเองให้เป็นคนดีของสังคม และยังสามารถเป็นคนต้นแบบให้กับผู้ที่ยังต้องโทษได้เห็นเป็นแบบอย่าง และมีความหวังที่จะสามารถประสบความสำเร็จได้เช่นกัน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ทรงห่วงใยผู้ที่ด้อยโอกาสในกระบวนการยุติธรรม และมีพระประสงค์ที่จะช่วยเหลือให้ได้รับโอกาสในทุกมิติ เพื่อเสริมสร้างให้เป็นคนดี มีความภาคภูมิใจในคุณค่าของตนเอง สามารถอยู่ร่วมกับสังคมภายนอกได้อย่างปกติสุข ปี สองพันห้ ห้าร้อยสี่สิบเก้า โปรดให้จัดตั้งโครงการกำลังใจเพื่อช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในกระบวนการยุติธรรมทั้งผู้ต้องขังและผู้ถูกคุมประพฤติรวมทั้งเด็กและเยาวชนที่กระทำผิด ซึ่งขั้นตอนของการดูแลภายหลังปล่อยตัวเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่จะสามารถป้องกันการกระทำผิดซ้ำได้ จึงพระราชทานแนวทางในการช่วยเหลือผู้ต้องขังภายหลังการปล่อยตัวไว้หลายประการ ได้แก่การจัดตั้งกองทุนกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และการจัดตั้งบ้านกึ่งวิถีณชุมชนกาแลตาแปจังหวัดนราธิวาส รวมทั้งสนับสนุนเงินเพื่อการประกอบอาชีพแก่ผู้ต้องขังในคดียาเสพติด ต่อมาพระราชทานแนวทางแก่คณะกรรมการกองทุนกำลังใจว่าควรจะพิจารณาสนับสนุนเงินทุนให้แก่ผู้ต้องขังที่ไม่ใช่คดียาเสพติดซึ่งต้องการโอกาสเพื่อกลับคืนเป็นคนดีของสังคม ประกอบกับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จึงได้พระราชทานแนวทางให้แก่คณะกรรมการกองทุนกำลังใจในการจัดทำระเบียบคณะกรรมการกองทุนกำลังใจว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ต้องการโอกาสและผู้ก้าวพลาดในชีวิตและเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ของผู้ต้องขัง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้กระทำผิดผู้ถูกคุมความประพฤติและผู้พ้นโทษ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการกำลังใจได้ส่งมอบเงินช่วยเหลือให้แก่เรือนจำและสำนักงานคุมประพฤติในพื้นที่เรือนจำชั่วคราวตามโครงการกำลังใจจำนวน สิบสอง แห่ง ต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ขยายความช่วยเหลือไปยังสำนักงานคุมประพฤติจำนวน หก แห่งและเรือนจำจำนวน ยี่สิบแปด แห่งรวม สามสิบสี่ แห่งจนถึงปัจจุบันและสร้างคนต้นแบบโครงการกำลังใจกว่า สามร้อย คน